ตอนนี้คุณอยู่กับ Vogue Y
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Vogue Y นะครับ รายการที่จะพาทุกคนไปพูดคุยเรื่องราวในสังคม ผ่านมุมมองของเหล่านักแสดงซีรีส์วายอุตสาหกรรมบันเทิงไทยที่กำลังก้าวกระโดดอยู่ในขณะนี้ครับผม อี พี ที่สองนะครับ เรามีแขกรับเชิญที่ไม่ได้แจ้งเกิดจากซีรีส์วายแต่ผมเชื่อว่ากำลังจะได้แจ้งเกิดกับซีรีส์วายอะไรทำให้เขาเข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันครับกับอิน-สาริน รณเกียรติครับผมสวัสดีครับอินครับ
สวัสดีครับพี่เบิร์นครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยที่มาเยี่ยมโวกนะ
สบายสบายเนาะแต่ชุดเต็ม
สบาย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 อันอันนี้เป็นชุดสบายสบายของพี่ไม่เขาใส่สีมาพี่ก็เลยต้องใส่สีด้วยเออเขียวชมพูนี่มันจะไปด้วยกันนะในความจริงแล้ว
<laughs> ครับผม โอเค ครับผม
อ่ะก่อนอื่นเลย ชื่ออิน-สาริน รณเกียรติแต่ Instagram เนี่ยใช้ว่า s i in pita in พิธาเนี่ยมันมาจากไหนอ่ะ
พิธาครับผม เราทันยุค เอ็ม เอส เอ็น กันใช่ไหมครับทันทันมันก็จะเป็นยุคที่เราไม่ได้
ทันอืม ถ้าเกิดถามพี่พี่จะพี่พี่
ทัน พี่สามารถไปก่อนหน้านั้นได้อีก
พี่พี่จะก่อนพี่สอนไปอีก
เพราะว่ารุ่นน้องๆเองก็จะไม่ทันแล้วมันจะเป็นยุคที่เราไม่ได้ตั้งชื่อจริงกับเอ็ม
อ่าฮะ อือหือ
เอส เอ็น นะครับเหมือนกันแต่พูดจริงๆเลยคือมันเป็นชื่อเรา
อือหือ
plus แฟนเก่า
โอเค
เออแล้วมันก็โดนย่อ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 มาแล้วก็มาเป็นอินทิทา
อ่าเปรี้ยวโอเค ก็ไม่ยอมเปลี่ยนนะ
แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ใช้ยาวใช่ครับ
ก็ใช้ไปในนี้ ของพี่นี่สมัยก่อนเนาะพี่น่าจะแบบพี่ชื่อปืนใช่ไหมพี่ก็กันแล้วก็กันนี่
กัน อ่า
แล้วก็กันกันกันนี่มีมี underscore เฟรดดี้มี
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนี่นี่ดีดีถ้าอินก็อินดี้อย่างเงี้ยใช่
จะมีอย่างนี้ใช่ กันนี่ใช่กันนี่เฟรดดี้คราวนี้มีคนบอกว่าอินเนี่ยเป็นตำนานในยุคของเพจชื่อว่า Q-Boy ทำยังไงถึงไปได้ลงเพจนี้แล้วก็แจ้งเกิดยังไงเนี่ยคือต้องพี่ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะตอนที่พี่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเทปเอ่อ Vogue Y เนี่ยจะสัมภาษณ์อิน-สารินเนี่ยก็จะมีคนบอกว่าเพจ Q-Boy เพจ Q-Boy พี่ก็แบบเพจ Q-Boy คืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
คืออะไร มันก็เป็นเทรนด์ในช่วงหนึ่งแหละครับที่เขาก็คงมีการแชร์รูปคนที่แบบเหมือนยุคเด็กดีเนาะ
อือฮึ เออเออ
มันคือยุคหลังจากเด็กดีก็คือจะเป็นยุคคิวบอย
อ๋อเขาก็จะเป็นช่วงๆแล้วก็แบบสมมุติว่าแบบใครสนใจแบบรู้สึกว่าคนนี้แบบแบบถูกใจเราจังเลยอะไรอย่างนี้ก็เอารูปไปลง
ใช่ ได้ได้ เขาก็มาแชร์กันแต่ว่าจะอยู่บน Facebook
อยู่บน Facebook ก็ช่วงนั้น
ใช่
Facebook มาแล้ว
ใช่แล้วเราก็อยู่ตั้งแต่เราจบกรุงเทพคริสเตียนใช่ไหมครับมันก็จะมี
อือฮึ
บี ซี ซี คิวบอย
อือฮึ
แล้วเราก็กระโดดขึ้นมาเป็นจุฬาคิวบอยเป็นจุตลมินคิวบอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยู่เยอะ
เพราะว่าไปเรียนที่สถาปัตยกรรมเอ่อสถาปัตย์จุฬา ก็อยู่หลายอันอยู่หลายอันมีมีมีแฟนคลับตามๆกันมา
<laughs> ใช่ ครับผม
คราวนี้เนี่ยเพจ Q-Boy เนี่ยพี่ก็ไปดูมาอีกเขาก็บอกว่าเพจ Q-Boy เนี่ยมันก็จะมีเอ่อกระแสแบบจิ้นรุ่นแรกพอพี่ไปฟังปุ๊บพี่แบบว่าเฮ้ยกระแสคู่จิ้นนี่มันไม่ได้มาแบบเพิ่งมาเลยจริงๆแล้วตั้งแต่เพจ
ใช่
Q-Boy มันก็มีคู่จิ้นแล้วอ่ะตอนนั้นเนี่ยอินถูกจับคู่ให้กับตุลภากร
พี่ตูน
ซึ่งเรียนสถาปัตยกรรมจุฬาด้วยกัน
เหมือนกันเป็นรุ่นพี่อินครับผม
ตอนนั้นรู้สึกไงมั่งอ่ะตอนตอนนั้นงงไหมเพราะว่าเพราะจริงๆแล้วทุกวันนี้เวลาที่เราเห็นคู่จิ้นเกิดขึ้นเนี่ย คนดูเนี่ยเข้าใจได้ละโอเคมันอาจจะมีเรื่องของจินตนาการเกี่ยวข้องมันอาจจะมีเรื่องของความคาดหวังอะไรเกี่ยวข้องแต่ในยุคนั้นน่ะแล้วอยู่เฉยๆเราไปจับคู่กับคนอีกคนหนึ่งอืมรู้จักเขาไหมตอนนั้น
พี่ตุ้ม รู้จักกันเป็นเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันอยู่แล้วครับผมตอนนั้นก็คือประมาณน่าจะ
อือหือ
เจ็ดแปด ปีจากวันนี้ไปก็บุกเบิกเหมือนกันนอกจากจะเป็นบุกเบิกรุ่นคิวบอยก็เป็นบุกเบิกของวายเหมือนกันแต่เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเราก็รู้สึกว่าคนเข้าใจเหมือนสมัยนี้แหละเพราะว่าคนอ่าที่ชอบวายเนี่ยเราแค่มองว่าเขาแค่ชอบผู้ชาย
อือหือ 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 อือหือ
plus ผู้ชายด้วยกันจะได้มองอะไรที่เป็นสิ่งที่เขาชอบแล้วอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
อือหือ อืม แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด
ก็ไม่ใช่ที่ผิดใช่
ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอืม อินเข้าวงการบันเทิงมาได้ยังไงมีใครแนะนำหรือว่าตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยในวงการบันเทิงของอินเป็นยังไงบ้าง
ก็เริ่มจากเข้าอินเข้าตอนกำลังจะจบปีสี่ครับจริงๆอินมีโอกาสได้ได้มีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนชวนเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ม
อือหือ อือหือ
สี่ก็ยังไม่ยอมเข้าไม่เข้าเพราะไม่กล้าแต่ก็จะบอกคนอื่นไม่ชอบเพราะรู้สึกว่าวงการบันเทิงมันยากคือนักแสดงคนหนึ่งต้องเล่นละครดีวางตัวเก่งตอบคำถามได้
อืม อืม อือหือ อือหือ อืม
ร้องเล่นเต้นรำก็ต้องก็ต้อง plus มาด้วยอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่ากูไม่ชอบแต่จริงๆก็คือแบบกูกูไม่กล้า
อืม อือหือ <laughs>
จนจะจบปีสี่นี่แหละแล้วก็คิดว่าถ้าเราจบตอนนี้ไปแล้วเรากลับไปเป็นสถาปนิกเต็มตัวเราคงไม่ได้เข้าวงการบันเทิงแน่ๆเราก็เลยอ่ะขอลองสักตั้งหนึ่งตอนนั้นมีงานบอลครับผมก็ขอบคุณเพจคิวเพจคิวบอยนี่แหละที่เอาไปแชร์กันแล้วพี่สมรักช่องสาม
เออ อือหือ อือหือ อืม
ก็เลยให้เลขามาเรียกเข้าไป cast เราก็ถือโปรไฟล์แล้วก็เดินเข้าช่องสามเข้าไป cast แบบปกติเลยครับ
ไปเลยแบบด้วยตัวเองเลย
แบบ ปกติด้วยตัวเองเลยครับผมแล้วก็ cast อยู่ครึ่งปีเพราะมันเป็นโปรเจกต์ซีรีส์ลูกผู้ชายเรื่องภูผาของช่องสามเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของเขาตอนนั้นนะครับจากสามร้อยกว่าคนเหลือสามสิบกว่าคน
อ่า อ่าฮะ คือหมายถึงว่าครึ่งปีเนี้ย cast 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 เพื่อที่จะได้เพื่อที่จะเข้าไปเล่นในโปรเจกต์นี้
cast ไปเรื่อยๆใช่เขาเอาสามคน
ใช้เวลาครึ่งปีอ่ะ
ครึ่งปีครับผมก็เริ่ม cast ตั้งแต่อยู่ปีสองจนอินทำ thesis เสร็จแล้วอินไป exchange ที่เกาหลีบินไปบินกลับอยู่แปดรอบเพื่อกลับมา cast ครับ
เฮ้ยเจ๋งมากเลยอ่ะ
สนุกมากเป็นการ cast ที่สนุกมากแต่เราเป็นคนไม่ค่อยกดดันเลยบางคนเขาก็จะรู้สึกว่าแบบสามร้อยเหลือร้อยเดียวร้อยนึงเหลือสามสิบคนสักพักสุดท้ายเหลือสามคนแต่เราก็ทำเต็มที่ของเราสุดท้ายเราก็ได้หมด
เออจะยังไงบ้างใช่ไหม แล้วแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือพอช่วงที่ได้ เข้าไปเอ่อสัมผัสกับการ casting อะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งที่เราคาดไว้ไหมมันเหมือนแบบมันอ่ะอย่างเนี้ยเราบอกว่าตอนแรกไม่กล้าแต่อยากลองอะไรต่างๆพอเข้าไปเนี่ยมันเหมือนที่เราคิดไว้ไหม
ก็เหมือนแต่ก็กลัว
อืม
คือการแสดงเป็นสิ่งที่ challenge อะครับเราต้องเราเดินออกไปอยู่บน
อืม
stage แสงไฟส่องมาแล้วทุกคนมองเราเราไม่ชินหรอกเราเราก็กลัวแต่ก็พยายาม
อืม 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 ทำไมถึงคิดว่าตัวเองจะจะจะทำอาชีพนี้ได้ คือหมายถึงว่าพี่รู้แล้วแหละอย่างหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ม สี่ เนี่ยมีคนมาเขาเรียกอะไรมีคนมาชวนมีแมวมองอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าการเป็นนักแสดงมันยากเหมือนกันนะ
ครับ ยากครับสำหรับอินด้วย
มันข้ามไปเป็นคนอีกคนนึงมันข้ามไปเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งแล้วอย่างที่อินพูดเนี่ยการเป็นนักแสดงเนี่ยทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่นักแสดงด้วยมันคือคุณต้องรับมือกับธุรกิจให้ได้
อืม
วงการบันเทิงมันก็มีประเด็นอีกตั้งเยอะมาก
อืมการวางตัวต่างๆก็ไม่จะบอกว่าเราตลอดเวลามาถึงทุกวันนี้ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นนักแสดงได้แค่ว่าพยายามให้ดีที่สุดของวันนั้นๆมากกว่า
ถูกต้องถูกต้องอืม อือฮึ เข้าวงการมากี่ปีละ
เข้าวงการมา สี่ปีครับผม
ก็นานเหมือนกันนะ
นานเหมือนกันใช่
เล่นละครมากี่เรื่องเล่นละครมากี่เรื่อง
เล่นละครมาประมาณ น่าจะสี่ห้าเรื่องครับผม
ตัวอินเองเนี่ยมีทั้งในวงการและมีทั้งนอกวงการด้วย
เยอะ
หลายๆคนที่พี่ปืนรู้จักเนี่ยจะเป็นนักแสดงประเภทที่เออเขาเรียกอะไรพอเข้ามาแล้วจะไม่ว่าจะเรียนอะไรมาก็จะไม่ได้ใช้ละเออแต่ว่ากลายเป็นว่าของอินเนี่ยเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ยังมีธุรกิจของตัวเอง
ใช
ม่ีมีทั้งธุรกิจของตัวเองมีทั้งสถาปัตยกรรมที่ตัวเองเรียนมาก็ยังคงทำงานอยู่เล่าให้ฟังหน่อยสิเป็นยังไงบ้าง
ของทางของที่บ้านด้วย ต้องบอกว่าอิน consider ตัวเองอะเป็นคนนอกวงการ
อือฮึ
อันนี้ตลกดี
ถ้ามีร้อยเปอร์เซ็นต์ทำงานธุรกิจนอกวงการกี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบซึ่งเยอะมาก
แปลแปลว่าตัวเองให้ยี่สิบ
ในในวงการนี้ให้ยี่สิบถึงสามสิบ
ของของของวงการ
แค่นั้นเองแต่คนจะเห็นเราผ่าน
อ่าฮะ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นี้แต่จริงๆแล้วเราเราเป็นคนรักในการทำธุรกิจด้วยความที่เรามี อุดมคติของเราเองอะนะฮะรู้สึกรู้สึกว่าเราสามารถ
อือฮึ
พิสูจน์คุณค่าในตัวเองผ่านผลงานที่เราทำได้
อือฮึอือฮึ
แล้วก็คือในวงการมันก็ดีแหละเราก็มีชื่อเสียงต่างๆแต่เราก็อยากให้คนรู้ว่าเรามีความสามารถนะการที่เราจบมาเรามีความสามารถในการเอาไปใช้ต่อยอดได้แล้วก็กลับไปทำอสังหาริมทรัพย์ของที่บ้านครับผมอันนี้ก็ภูมิใจมากเพราะว่าโปรเจกต์ลูกรักกำลังจะคลอดแล้วชื่อ Hours เป็น
อือฮึ อือฮึ ของที่บ้าน อือฮึ
Community Mall อยู่ตรงข้ามไอคอนสยาม
อ่า
อันนี้โปรเจกต์แรกที่เราดูเองเราก็ทำเองเลย
แล้วจะเปิดเมื่อไหร่ครับ
เปิดกลางปีนี้ครับผม
แปลว่าให้เฝ้าจับตาดูเลยบอกชื่อโปรเจกต์ได้ไหม
ใช่ก็จะ ชื่อ Hours ครับ O U R S ก็จะเป็นอ่า
Hours Hours
community เล็กๆรวบรวมร้านสตาร์ทอัพที่กำลัง happening ตอนนี้มาอยู่ด้วยกันแล้วก็เน้นเป็นเรื่องของพวก
อือฮึ
dining eatery ต่างๆอย่างเงี้ยใคร
โอเคก็เป็นสิ่งที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สังคมกำลังจับตามองเนอะคือพี่ว่าไอ้พวกปรากฏการณ์เรื่องของเรียกวัฒนธรรมการกินวัฒนธรรมการ hang out เนี่ยมัน
กำลังมา ใช่ การ hang out ใช่ครับ
มันกำลังจะกลับมาอืมเออ
ใช่มีหลายอย่าง
มีหลายอย่างเนอะมีอะไรอีกมีอะไรอีกไหมอ่ะ
ใช่ครับผม มี เพิ่งเข้าสู่ธุรกิจ เอฟ แอนด์ บี จริงจังแล้วครับผมตอนนี้ก็มีทั้งของหวานก็มีร้าน Holiday Pastry กำลังจะเปิด Flagship Store ที่เดียวกันกับที่โครงการแล้วก็กลางปีก็จะมีไปลุยของคาวละมีเปิดร้านหมูกระทะแต่เป็นหมูกระทะแบบพรีเมียมนิดนึงครับชื่อเฮหมูกระทะครับผม
อือฮึ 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 อ่าก่อนหน้านี้อินมีผลงานละครทั่วไป
ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจมาเล่นซีรีส์วายเพราะต้องบอกว่าในมุมมองของพี่เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยจะแบบว่าเล่นซีรีส์วายก่อน แล้วก็ข้ามไปเล่นละครทั่วไปแต่ของอินเนี่ยเล่นละครทั่วไปมาแล้วแบบหลายเรื่อง
หมดเลยใช่
คราวนี้เนี่ยข้ามมาเล่นวายอะไรทำให้ทำให้ข้ามมา
สำหรับอินอินไม่มองว่ามันข้ามมาสำหรับอินมันอินมองว่ามันก็คืออีกโปรเจกต์หนึ่งที่อินรับคือเวลาเราอ่านบทเราอ่านตัวละครเราไม่ได้จำแนกว่านี่คือชายหญิงนี่คือชายชายอะไรแล้วก็แค่ว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากตอนที่อ่านบทแล้วก็
อือฮึ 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 อือฮึอือฮึอือฮึ อืม
say yes since day one เลยโดยที่ไม่ได้แบบคิดหรือเครียดอะไรเลยก็แค่นั้นเองมันไม่เหมือนการข้ามมามันเหมือนการรับอีกโปรเจกต์หนึ่ง
อือฮึ อือฮึ เราไม่ได้คิดเนอะว่าแบบว่าเฮ้ยอย่างที่อินพูดอะถูกนะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรามองว่าคนจะชอบมองซีรีส์วายเหมือนเป็นอุตสาหกรรมที่เฉพาะซีรีส์วายอะแต่นั้นมันก็มีข้อดีนะอะอย่างสมมติเรามานั่งกันวันนี้เนี่ยรายการ
เป็นอีกแคต ใช่
Vogue Y นี่ก็เพราะว่ามันมีซีรีส์วายเหมือนกันนะในแง่มุมนึงแต่ว่าอย่างที่พี่พูดพูดกับอินตั้งแต่ตอนที่ก่อนที่จะเริ่มรายการว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราสร้างรายการ
ครับผม
Vogue Y ขึ้นมาเนี่ยคนชอบนึกว่าซีรีส์วายนี่มันจะลอยอยู่เป็น เป็นอุตสาหกรรมของมันน่ะแล้วก็จริงๆแล้วแบบไม่ได้เอี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นแต่ในความเป็นจริงมันมันมีอะไรอีกเยอะมากเลยแล้วก็มันอยู่ในอุตสาหกรรมบันเทิงเนี่ยแหละมันอยู่ด้วยกัน่ถ้างั้นคราวหน้าถ้าพี่ถามใครพี่จะไม่ใช้คำว่าข้ามนะเออแล้วพี่จะแล้วพี่จะโค้ดเลยว่าอินสารินเขาเคยทักมาเขาเคยทักมาเออ
อืมอืม ใช อินบอกว่า เพราะเรา consider ว่ามันคืออุตสาหกรรมเดียวกันแค่มันเปลี่ยนเพศของตัวละครมันคือเปลี่ยนบทบาทแค่นั้นเองครับใช่
จริง ฉะนั้นมันคือบทบาทมันคือบทบาท มันคือบทบาทเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพี่คุยกับหลายๆคนเนี่ยความน่าสนใจของต้องใช้คำว่าต้องย้อนกลับไปที่คำว่าซีรีส์วายอ่ะความน่าสนใจของมันเนี่ยบางทีมันเลยข้ามขอบของคำว่า แอล จี บี ที ด้วยซ้ำนะมันคือมันคือสำหรับพี่เนี่ยพี่มองว่ามันเป็นความรักชนิดหนึ่งมันเป็น pure love ฉะนั้นเนี่ยตัวละครเนี่ยรักกับใครเนี่ยคุณไม่ต้อง
อืม
define หรอกเอาแค่ว่าตัวละครเนี่ยเริ่มมีความสัมพันธ์กับคนนั้นและรักคนนั้นคราวนี้
ครับ
อยากให้เล่าถึงซีรีส์ที่ตัวเองเล่น
คุณมีปาฏิหาริย์
ที่ที่ที่คุณหมีปาฏิหาริย์คุณหมีปาฏิหาริย์คืออะไร
ตรงตามชื่อเรื่องเลยครับต้องบอกว่าตอนอินอ่านบทเรื่องนี้ทำให้คิดถึงเรื่องรักแห่งสยามมาก
อือหือ อือหืออือหือ
แล้วพอเรามาเล่นจนจบนะวันนี้ก็ยังพูดกันอยู่ว่าเราได้กลิ่นอายของหนังเรื่องรักแห่งสยามมาก
อือหืออือหือ
คือมันเป็นละครที่เล่าถึงแน่นอนพูดถึง แอล จี บี ทีคิว
อือหือ
แต่ว่าผ่านในมุมมองของครอบครัวของแต่ละครอบครัวคือตัวหมีเนี่ยอินเล่นเป็นหมีใช่ไหมครับ
อือหือ
ก็จะมีโอกาส
เล่นเป็นหมี
เล่นเป็นตุ๊กตาหมีที่มีปาฏิหาริย์เกิดมาเป็นคนแล้วก็รับบทชื่อเต้าหู้
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วเต้าหู้เนี่ยก็จะมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในครอบครัวหลักๆประมาณ สามถึงสี่ ครอบครัว โดยแต่ละครอบครัวก็จะมีคอนฟ lict ที่แตกต่างกัน ประเด็นหลักๆจะเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว แล้วก็ individual ของลูกๆที่แตกต่างกัน
อือหือ
อย่างเช่น บ้านนี้ลูกเป็นเกย์พ่อแม่ไม่ยอมรับบ้านนี้ยอมรับ
อือหือ
บ้านนี้เหมือนจะยอมรับแต่ยังทำใจไม่ได้ ก็จะเข้าไปแชร์ในมุมมองว่าแต่ละบ้านเขามีวิธี
อืม
handle กันยังไง และสุดท้ายเนี่ย กว่าคนคนนึงจะเปิดเผยตัวตนออกมาได้ หรือกว่าคนคนนึงจะมีชีวิตคู่ที่แตกต่างจากสังคมทั่วไปนะปัจจุบันอย่างเงี้ยเขาผ่านอะไรกันมาบ้าง
อืม อือหือ อืม
เพื่อแชร์ออกมา
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็น่าสนใจที่ว่าทุกวันนี้เวลาที่เราพูดถึงไม่ว่าจะเป็นคำว่า แอล จี บี ที คิว หรือเพศอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆแล้วมันคือเรื่องของความหลากหลายเนอะและความหลากหลายเนี่ยจริงๆแล้วมันเท่ากันชายหญิงก็ดีชายชายก็ดีหญิงหญิงก็ดีแต่คราวนี้เนี่ยในชายชายเองหรือในหญิงหญิงเองมันก็จะมี
อืม
layer ของการยอมรับมีความหลากหลายปนอยู่ข้างใน
ของเขาอีก
แปลว่าละครเรื่องนี้คุณหมีปาฏิหาริย์นี่ก็จะพูดถึงเรื่องนี้
พูดถึงเรื่องนี้แต่อินอยากให้มองกว้างไปอีกนิดนึงครับอินไม่อยากให้มองแค่เรื่องของเพศหรือ แอลจี บี ทีคิว
อืม
อินอยากให้มองในเรื่องของ individual อันนี้สำคัญ
อืมอืม
ถ้าคุณยอมรับในความแตกต่างของ individual ได้คุณไม่ต้องไปดูเรื่องเพศไม่ต้องดูเรื่อง character เลย
ใช่เพราะเป็นเรื่องของใครของมันละเออเป็นเรื่องของใครของมันแล้วก็แล้วก็ย้อนกลับไปว่าตัวละครเป็นคนดีหรือเปล่าถ้าเกิดตัวละครเป็นคนดีแล้วเรารู้สึกว่าเห็นด้วยเราก็ตามตัวละครตัวนี้ไปเลยอืมแต่คราวนี้หมีตัวนี้เนี่ยมันแค่คล้ายรักแห่งสยามหรือจริงๆแล้วมันมีแบบมันมันเป็น
ถูกต้องแค่นั้นเองแค่นั้นเอง ถูกต้อง ใช่ครับ
inspiration เลยมากับรักแห่งสยามเนี่ย
เหมือนจะเหมือนจะมี inspiration จากรักแห่งสยามเหมือนกันครับผม
เหมือนจะใช่ไหม เพราะจริงๆแล้วแล้วโตทันไหมเนี่ยรักแห่งสยาม
โตทันแต่เชื่อไหมว่าถึงทุกวันนี้เคยมีโอกาสดูแค่พวก cut scene แต่ยังไม่เคยมีโอกาสเพราะว่าตอนนั้นไป
จริงเหรอ
exchange อยู่ที่นิวซีแลนด์แล้วก็กลับมาไม่ทันแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ดูเต็มเรื่องสักทีครับผมใช่
อือหือ อือหือ อือหืออือหือ รักแห่งสยามนี่เออก็น่าจะเป็นช่วงยุคพี่ปุ้ยเป็นวัยรุ่น นะอาจจะเป็นช่วงพี่เป็นวัยรุ่นหรือมหาวิทยาลัยต้นๆเนี่ย
ครับ
จำได้ว่าไปดูในโรงแล้ว
แต่เพลงดังมาก
เพลงดังมากจะบอกว่าจะบอกว่าต้องใช้คำนี้ต้องใช้คำว่ายุคพี่ปืนเนี่ยสยามสแควร์ก็ไม่เหมือนสยามสแควร์เดี๋ยวนี้
มาก ปัจจุบัน ใช่
คือสยามสแควร์เดี๋ยวนี้ก็มีก็มีความน่าสนใจอีกแบบหนึ่งสมัยนั้นก็จะเป็นที่รวมตัวของวัยรุ่นอีกแบบหนึ่งคือหมายถึงว่าไอ้ลักษณะของตึกเนี่ยตึกสูงก็จะไม่มี
ไม่มีเลยใช่อินทันเหมือนกันอินทัน
ไม่มีแล้วก็เรียนแบบพี่เรียนธรรมศาสตร์เรียนธรรมศาสตร์เสร็จปุ๊บก็จะต้องแบบว่าเข้าสยามเข้าสยามอะไรเงี้ยเออก็ตลอดก็พอรักแห่งสยามมามันก็ให้ความรู้สึกแบบ
ครับ อบอุ่นเนาะ
อบอุ่นอีกแบบนึงเลยอบอุ่นแบบที่แบบเราไม่ค่อยเห็นคือมันมีหนังวัยรุ่นจริงในยุคพี่ในยุคพี่
อืม
<laughs> มันมีหนังเออมันอยู่กัน
ยุคเดียวกันครับอินแค่อาจจะอยู่มัธยมเอง
เออ <laughs> คือมันมันมีหนังวัยรุ่นจริงแต่ว่าวัยรุ่นมันก็จะมันก็จะไม่ใช่แบบรักแห่งสยามอะแล้วจริงๆรักแห่งสยามเนี่ยมีเซอร์ไพรส์อยู่ข้างในเยอะแนะนำให้ไปดู
ใช่ถ้าพี่ปืนจำความรู้สึกอบอุ่นตอนนั้นได้อะ
อือหือ
มันจะคล้ายๆกับเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์ตอนนี้เลยมันเป็น feeling ที่พูดถึงประเด็นวัยรุ่นนะประเด็นที่เป็นประเด็นยุคใหม่แต่ว่าผ่านตัวละครแล้วก็ความอบอุ่นแบบครอบครัว
อืม อือหือ อืมอืม
น่าดูมากครับ
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วจริงๆแล้วมันมันเป็นของใหม่นะในมุมพี่อะเพราะว่าจริงๆแล้วอะพอเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของวัยรุ่น
ครับ
เราจะชอบนึกถึงวัยรุ่นด้วยกันเองสมมุติว่าถ้าเกิดเราย้อนไปดูแบบว่าหนังหรือละครวัยรุ่นสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นวัยรุ่นที่แบบว่าแตกเปลี่ยวอยู่ในอยู่ในอายุของตัวเองอะแต่จะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องของพ่อของแม่หรือว่าคนรอบข้างหรือแม้แต่สังคมที่อยู่รอบๆวัยรุ่นน่ะเออตอนนี้มันก็ถึงยุคแล้วไม่เห็นเลยนะให้ให้พี่นึกก็นึกไม่ออกอืม
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ไม่ไม่เห็นเลย ในในละครวาย เรื่องนี้แหละจะแชร์ผ่านมุมมองพ่อแม่แชร์ผ่านมุมมองคนนอกก็มี
อืม อืม อืม
แชร์ผ่านมุมมองแม้กระทั่งการเมืองยังเข้ามาแตะกับเรื่องของเราเลย
กับเรื่องนี้ด้วยอ่ะถ้างั้นก็ต้องเข้าไปดู
ใช่ถึงบอกว่าใช่ครับ
แต่ว่าที่น่าสนใจอีกอย่างนึงเลยคือซีรีส์เรื่องนี้ ฉายช่องสาม
ครับ
และฉายช่องสามในช่วง Prime Time ด้วยตัวอินเองคิดว่ามันเป็นสัญญาณของการยอมรับซีรีส์วายเข้ามาอยู่ในสารบบของ
ใช่
Prime Time ไหม
คิดอย่างนั้นครับเชื่ออย่างนั้นเชื่อว่ามันไม่ง่ายที่เราจะมาอยู่ใน
อือฮึ
prime time ช่อง mass เวลาที่ mass ที่สุดคนทั่วประเทศจะมีโอกาสได้เห็นเยอะที่สุด
อือฮึ อือฮึ อืม
อินคิดว่าก็ต้องขอบคุณ vision ของผู้ใหญ่ของเราแหละที่คิดว่ายอมรับแล้วก็อยากจะลองนำเสนอมุมมองนี้กับประชาชน
อือฮึ
mass แบบทั่วโดยทั่วทั่วไปดูอย่างเงี้ย
เพราะ
ก็คิดว่าน่าจะดี
คุณหมีปาฏิหาริย์เนี่ยเขียนขึ้นมาเพื่อละครเรื่องนี้โดยเฉพาะหรือเปล่า
ไม่ใช่จริงๆคุณหมีปาฏิหาริย์เป็นนิยายของคุณปราบครับผมซึ่งก็มีชื่อในตัวของมันเองอยู่แล้วแล้วก็ได้รับการแปลไปหลายๆภาษาทั่วโลกแล้วเหมือนกันแล้วเราเราถึงดึงกลับมาทำเป็นละครของเรา
หืม ทั่วโลกเลย อ๋อ ฉะนั้นแปลว่าพูดถึงคุณหมีปาฏิหาริย์เนี่ยเดินไปประเทศนั้นประเทศนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในภาษาของเขาเนี่ยมีเรื่องนี้แล้วรู้แล้วตื่นเต้นกับเรื่องนี้
อื่นๆมีเรื่องนี้แล้ว แล้วนอกจากนิยายละครของเรานอกจากช่องสามแล้วก็ไป on Netflix ยี่สิบห้าประเทศพร้อมกันเลยครับผมอันนี้น่า สนใจมาก
On Netflix ยี่สิบห้า ประเทศพร้อมกัน
ใช่พร้อมกับเราละอ่าละครจบปุ๊บสองชั่วโมงปุ๊บลง Netflix เลย
โอเค
ใช่
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวต้องติดตามดู
น่าสนใจ
เพราะจริงๆแล้วอย่างที่เราคุยกันมาตลอดทั้งรายการเนี่ยว่ามันควรจะกลายเป็นของที่แบบที่ไม่ได้ถูกจำกัดแค่เรื่องของเพศสภาพเนอะมันเป็นเรื่องอื่นแล้วอะฉะนั้นเนี่ยนี่เรากำลังจะไปดูเรื่องของตัวละครดีกว่า
ครับ
ว่าตัวละครที่รักใครชอบใครอยู่กับใครทำอะไรครอบครัวหรือสังคมแบบไหน จริงๆแล้วถ้าพูดกันตามตรงมันก็ควรจะอยู่ได้ใน ทุกๆไม่เฉพาะ prime time ด้วยซ้ำนะคือมันมันต้องมันต้องต้องได้ทุก time อะแล้วก็ควรจะได้ทุกช่อง
มันคงกำลังก้าวสู่ norm แหละกำลังเป็น norm แล้วครับผม
ใช่ใช่เป็นคำที่ถูกพี่ว่าคำว่า norm เนี่ยเป็นคำที่สำคัญเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราเรากำลังพูดถึงอะไรบางอย่างที่แบบมีคนเคยมองด้วยสายตาที่แปลกไปวันนี้ก็แปลกอีกแบบแต่ว่าแปลกแบบทำให้มันกลายเป็นธรรมชาติอะแล้วก็มันก็อยู่ได้ในขณะเดียวกันการเล่นซีรีส์วายอินต้องเล่นฉากที่เรียกว่า
อืม
เอ็น ซี
เมื่อกี้ก็ถามว่า
นะ
เอ็น ซี คืออะไรครับ
เอ็นซี คืออะไร เอ็น ซี ถ้าเกิดให้พี่ปืนนิยามพี่ปืนก็อาจจะบอกว่า เอ็น ซี มันจะมีความแบบว่าถูกเนื้อต้องตัวเกินกว่าจับมือถือแข
love scene
นเออเป็น love scene หน่อยเนี่ยยากมะ
อ่ากุ๊กกิ๊ก เยอะ มากนะครับ <laughs> คือทุกคนมองว่าเรื่องนี้เป็นดราม่าแฟนตาซีแต่
เล่นเยอะมาก อือหือ
จริงๆแล้วฉากเยอะมากแต่มันก็จะมีการพัฒนาของตัวละครที่น่ารักมากอย่างเช่นเริ่มรู้จักกันมันก็จะมี
อือหืออือหือ อือหือ
เอ็น ซี ในเวอร์ชันแบบ
น้อยหน่อย
จับมือถือน้อยๆหน่อยแล้วก็พัฒนาจนเป็นคู่ชีวิตกันก็จะเป็นฉากที่ร้อนแรงมากขึ้นอย่างนี้ใช่
น้อยหน่อย อือหือ อ่า ซึ่งอันนี้ตรงนะตรงกับสิ่งที่พี่เพิ่งคุยตอนที่คุยเรื่องคำถามนี้กัน
ครับ
เนี่ยกันกับทีมด้วยซ้ำเนี่ยเราก็ตั้งคำถามกันว่าเอ้ย เอ็น ซี เนี่ยทำไมมันอยู่ในละครวายทุกๆเรื่องนะซีรีส์วายทุกๆเรื่องเนี่ยมันจะต้องมี
อืม
เอ็น ซี เกิดอะไรขึ้นจริงๆสิ่งที่อินพูดมาเนี่ยน่าสนใจที่ว่าอินใช้คำว่าพัฒนาพี่ว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ เจ๋งดีคือตัวละครมันถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วก็เราเห็นถ้าเป็นฝรั่งคงเรียกว่า leap of faith ใช่ไหมคือการแบบว่าก้าวข้ามอ่ะ
ใช่
แล้วพี่ว่าไอ้ เอ็น ซี เนี่ยมันก็เป็นการบ่งบอกความรู้สึกข้างในหรือประสบการณ์ของตัวละครในแง่ของซีรีส์วาย
อ่ะ ใช่ครับผมใช่
เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยครับ
อ่าตัวอินเองเนี่ยมีเพื่อนทั้งในอุตสาหกรรมนี้คือหมายถึงว่าวงการบันเทิงไม่ว่าจะวายหรือไม่วายก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็จะมีเพื่อนนอกวงการอีกตอนที่ตัวเองจะมาเล่นซีรีส์วายเนี่ยมีการขอคำปรึกษาเพื่อนๆไหม
ครับ ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
แล้วเตรียมตัวยังไง
เตรียมตัวทั่วไปเลยอย่างที่อินบอกอินรู้สึกว่ามันมันคือการเตรียมตัวบทละครบทหนึ่งเลย
อือฮึ เป็นเรื่องธรรมดาเนอะฉะนั้นเราหยิบ บทละครมาแล้วเราก็อ่าน
อ่าน
แล้วก็จินตนาการ
ต้องเข้าใจก่อนคืออ่าสิ่งสำคัญสำหรับอินในเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์นะถ้าเราจะเป็นตัวละครเป็นเรื่องที่ stand for แอล จี บี ที คิว เนี่ยต้องเข้าใจก่อนถ้าไม่เข้าใจนี่เราจะเล่นไปเราไม่สื่อคุณค่าไม่สื่อความหมายให้กับสังคมเลยนะ
อืม อืม
ท่านสำหรับเราอินกับจ๊อบเนี่ยคิดเหมือนกันเลยเรามานั่งคุยกันเยอะมากอาถามว่าเตรียมตัวกับใครเตรียมตัวกับจ๊อบนักแสดงที่เล่นด้วยกันนะครับ
อืม อืม อืม
มาดูก่อนว่าเรื่องนี้จะสื่อสารอะไรมันพูดถึงอะไรจริงๆแล้วเรื่องนี้มันสู้เพื่อใคร
อืมอืม
เหมือนกับอินเคยเล่นเรื่องภูผาเรื่องแรกอะครับ
เออ
มันคือการที่เล่นเป็นตัวละครที่สู้เพื่อคนดีว่าคนดีเนี่ยจนจบเนี่ยมันทำเราได้ดีนะถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคต่างๆเรื่องนี้เหมือนกันเรื่องนี้มันเป็นตัวละครที่สู้เพื่อ individual สู้เพื่อ
อืม
แอล จี บีทีคิว
ความเป็นปัจเจกบุคคล
ความเป็นปัจเจกบุคคลเพราะฉะนั้น
อืมทุกๆคนแตกต่างกันทุกๆคนมีดีเหมือนกัน
อืม อืมเพราะฉะนั้นอินเนี่ยทำการบ้านตรงนี้เยอะมากเหมือนกันต้องเข้าใจก่อนเราถึงจะสื่อสารได้
อืม คาดหวังความสำเร็จจากละครเรื่องนี้ขนาดไหน
ก็คาดหวังความเข้าใจดีกว่าครับ อยากให้ละครเรื่องนี้ฝากอะไรไว้ในใจคนดู ฝากข้อคิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในมุมวัยรุ่นเอง อย่างรุ่นเราเนี่ยก็จะได้มองว่าในมุมของผู้ใหญ่เขาไม่ได้ผิดหรอก ถ้าเราเปิดใจฟังเขาเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์ที่เขาอยากจะแชร์เรามา ในมุมของผู้ใหญ่เองก็ต้องยอมรับว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป วัยรุ่นก็โตขึ้นมาพร้อมกับโลกที่มันไวมาก individual มันก็จะชัดเจนและหลากหลายมากขึ้น เรื่องเนี้ยแชร์หลายมุมมองมาก ถ้ามีโอกาสได้ดูเนี่ยจะสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันได้ดีมากๆครับ
พี่ชอบคำตอบนี้นะเพราะพี่รู้สึกว่ามันเป็นคำตอบที่แบบทันสมัยมากเลยอ่ะเออต้องขอบคุณด้วยว่ามาพูดในรายการนี้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยรายการนี้เนี่ยอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่แรกว่า
อืม
Vogue Y เนี่ยมันตั้งคำถามเรื่องของทำไมทำไมทำไม why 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 มันจะไปทางไหนได้บ้างเพราะเราตั้งปักจุดตั้งแต่ต้นว่าซีรีส์
อืม
Y นี่มันต้องให้อะไรและมันกำลังให้อะไรกับสังคม
อืมอืม
มากๆและคำตอบของอินเองก็เป็นคำตอบที่ที่บอกอยู่แล้วว่าโอเคคือตัวตนของซีรีส์ Y และความหมายของซีรีส์ Y เพราะมันกำลังพยายามที่จะบอกเล่าเรื่องราวในสังคมว่ามันเปลี่ยนไปแล้วมองตัวเองในอนาคตในอีกห้าปียังไงบ้าง
ใช่ครับผม คำถามนี้อ่านแล้วรู้สึกว่ายากนะ
ยากสุดเลยใช่ไหมยากสุดเลย
ห้าห้าปีจากวันนี้ก็สามสิบสองใช่ไหมครับสามสิบสองจะเป็นคนยังไง
อือฮึ บวกอีกห้าแล้วยังไม่เท่าพี่เลยน้อง
<laughs> จริงเหรอ
<laughs> ต่อต่อ
ตอบไม่ได้อ่ะ ชีวิตพาไปครับผมก็
ก็ก็เป็นคำตอบเหมือนกันนะการที่ชีวิตพาไปคิดว่าตัวเองยังอยู่ในวงการบันเทิงไหม
ชีวิตพาไป ก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันครับ
พี่ตอบให้ขอให้อยู่
ครับ ขอให้อยู่
ขอให้อยู่เพราะว่าจริงๆแล้วพี่เชื่อว่าหลังจากซีรีส์เรื่องนี้ก็คงจะเป็นก้าวที่ขึ้นไปอีกของอินแล้วก็พี่ก็เชื่อว่าแฟนคลับเอยและคนดูเอยแล้วก็คนดูที่ยังไม่เคยดูเราและไม่เคยรู้จักเราก็น่าจะได้รู้จักจากละครเรื่องนี้ด้วยฉะนั้นห้าปีอย่าเพิ่งไปไหนก็ทำงานควบคู่กับสิ่งที่ตัวเองทำไป
ครับ ครับผม
ธุรกิจไม่ว่าจะเป็น เอฟ แอนด์ บี ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมที่ตัวเองเรียนมาไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงพี่ตอบให้เลยอันนี้ตอบให้เลยฮะตอบให้
ต่าง
เขาจะเป็นคนพูดน้อยเราจะเป็นคนพูดเยอะเราจะตอบให้เขานิดนึงโอเควันนี้พี่ปืนขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ที่อินมาในรายการ Vogue Y แล้วก็มาตอบคำถามหลายๆคำถามซึ่งพี่เชื่อว่าคำตอบเนี่ยไม่ได้ถูกใจแค่พี่ปืนแต่ว่าถูกใจไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ Y ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับอินไม่ว่าจะเป็นคนดูละครในอนาคตหรือแม้แต่คนที่กำลังเฝ้ามองอุตสาหกรรมนี้อยู่แล้วก็จริงๆอย่างที่อินบอกแหละมันเป็นเรื่องการยอมรับทางสังคมมันเป็นเรื่องของความเป็นไปในโลกแล้วก็นี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะแล้วก็จะเป็นจุดที่อยู่ต่อๆไปของรายการ
อืม
Vogue Y ด้วยนะครับและทั้งหมดนี้นะครับคือรายการ Vogue Y ใน อี พี ที่สองนะครับสามารถติดตามรายการ Vogue Y ได้ทั้งทางเว็บไซต์ vogue dot co dot th YouTube Vogue Thailand และตามไปฟังกันได้ที่ Spotify Vogue Thailand อย่าลืมนะครับว่าโลกของ Y ยังมีอะไรให้ Y อีกเยอะครับ